สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราจะมาสอนการวางวงจร เปิดปิดประตูนะครับเออหรือว่าเปิดฟงเปิดไฟนะครับ ซึ่งมันจะต้องใช้วงจรไฟฟ้าเนาะทีนี้วงจรไฟฟ้าแบบใหม่เนี่ยมันจะมีปัญหานะครับ พี่จะทำให้ดูเนาะ ถ้าเป็นของเดิมนะครับ ถ้าเป็นของเดิมเนี่ย เราก็แค่ปล่อยกระแสไฟลงไปที่บล็อกนะครับ ที่อยู่ชิดกับประตูแบบเนี้ย เราก็จะสามารถเปิดประตูได้ละ นะครับ เออ แต่ว่า พอเป็นเวอร์ชันใหม่เนี่ย มันเปิดไม่ได้นะครับ แล้วก็ประตูหลาย ๆ อย่างเนี่ย เราจะต้องจ่ายกระแสไฟฟ้าให้มันนะครับ มันถึงจะเปิดได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีการนะครับ บางทีเราก็อาจจะต้องเอาบล็อก อย่างเงี้ยนะครับ วางชิดกับประตูเลยนะทุกคนนะ เออ เป็น beamer นะครับที่วางชิดกับประตูแล้วก็หันหน้าด้านกลมๆนะครับ ด้านสายไฟเนี่ยมาที่ประตูนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาสวิตช์แปะไว้แบบนี้นะครับ เวลาปิดเปิดมันถึงจะปิดเปิดได้เห็นไหมทุกคน เออ แต่ว่า สังเกตว่ามันก็จะไม่สวยอะ่ะ เพราะว่ามันก็จะมี beamer มาแปะอยู่ตรงผนังนะครับ ข้างประตูเราอย่างเงี้ย เออ ถ้าใครรับได้ก็ใช้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบง่ายที่สุด ก็คือเอามาวางชิดกับประตูนะ อืม แต่ว่ายังไงมันก็มีความจำเป็นว่าเราก็ต้องเอา beamer มาวางเพื่อวางสวิตช์อยู่แล้วเนาะ เออ เพราะว่าเวอร์ชันใหม่นะครับ ถ้าเราจะวางสวิตช์เนี่ย เราไม่สามารถจะวางติดประตูไปเลยอย่างเงี้ยได้นะครับ อืม ไม่ว่ายังไงเนี่ย เราก็ต้องมี beamer เป็นตัววางอยู่แล้ว เออ เพราะฉะนั้น ผนังเราครับ มันจะต้องมีไอเนี่ยติดอยู่อยู่แล้วเนาะ ตั้งแต่ในเวอร์ชันใหม่ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าง่ายสุดก็คือนี่แหละ เอาวางชิดเข้าไปแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการจ่ายกระแสไฟได้เลยนะครับ ส่วนถ้าเป็นหลอดไฟบนเพดานนะครับ ทุกคนครับ เราก็แบบเออทำสวิตช์ใช่ไหมทุกคนปิดเปิดเอาไว้ติดผนังแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะต้องเห็นไหมมันจะต้องมี beamer วางติดผนังอ่ะอย่างน้อยนะครับ เออเพื่อเป็นตัวจ่ายกระแสไฟเนาะแล้วเราก็ต้องลากโยงสายไฟขึ้นมานะครับ อ้อมๆมาแล้วก็ส่งลงไปนะครับ หาตัวบล็อกของบล็อก หลอดไฟของเรานะครับ ทุกคนครับ เพื่อสามารถสั่งปิดเปิดไฟได้นะครับ แบบนี้นะทุกคนนะ เออ ถ้าอยู่บนเพดานก็จะแบบนี้นะครับพวกเราก็ต้องมีการจุดซ่อนสายไฟบนเพดานเนาะ แต่อันเนี้ยก็จะง่ายหน่อย ถ้าสมมุติมันบล็อกมันเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ถ้ามันบล็อกมันเป็นสี่เหลี่ยมแล้วมันสามารถแบบบังมิดอ่ะ เออ ถ้ามันบังมิดได้อย่างเงี้ย ก็ไม่มีปัญหานะ ก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าหากนะครับว่าใครเนี่ยนึกอยากจะ ซ่อนวงจรสวยๆขึ้นมานะครับ ทุกคนครับ เออ ไม่อยากเอาไอ้ตัว beamer ไปชิดกับประตูนะครับ เออ อยากจะวางแบบห่างๆอย่างเงี้ย ให้มาดูอย่างน้อยให้มันดูดีขึ้นบ้างนะครับ มันก็จะมีความยากนะทุกคนนะ ตรงที่ เราจะต้องวางวงจรนะครับเออวางวงจรเพื่อให้มันมาเปิดปิดไฟนะทุกคนนะใต้ประตูนะครับเราไม่สามารถวางประตูไว้บนตัว repeater แบบนี้ได้นะทุกคนนะเวลาเราจะจ่ายกระแสไฟขึ้นน่ะ มันก็ไอ้ที่จ่ายกระแสไฟแนวตรงนะครับมันก็จะมีแต่ repeater นะครับแต่ตัว repeater เนี่ย มันไม่สามารถเอาประตูวางข้างบนมันได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเอา repeater ซ่อนไว้ข้างล่างเงี้ยก็ไม่ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยวิธีการแก้ไขคือเราก็จะมีบล็อกที่เป็นบล็อกวงจรระบบเก่าอยู่ทุกคนก็คือตัว เซนเซอร์นะครับเซนเซอร์นะครับตัวเซนเซอร์เนี่ยจะมีความพิเศษคือมันเป็นบล็อกระบบไฟฟ้าระบบเดิมนะทุกคนนะเนี่ยเวลามีอะไรเดินผ่านมันก็จะปล่อยกระแสไฟออกมาใช่ไหมครับเนี่ยยังมองมองเห็นประตูมันก็ปล่อยกระแสไฟออกมาเนาะเออเราลดระดับลงหน่อยอ่ะเหลือห้าบล็อกนะครับอ่าถ้าไม่เห็นอะไรมันก็จะไฟดับเห็นไหมทุกคนแต่ถ้ามันมองเห็นอะไรปุ๊บมันก็จะมีไฟติดออกมาครับเสร็จแล้วเนี่ยมันสามารถจ่ายกระแสไฟลงมาที่บล็อก อ่าข้างหลังมันหนึ่งบล็อกใช่ไหมทุกคนเสร็จแล้วรอบๆตัวบล็อกนี้นะครับ มันจะยังคงจ่ายกระแสไฟได้อยู่นะเออนี่พี่จะให้ดูนะครับเนี่ยพอพี่เดินไปนะครับสังเกตนะครับเนี่ย สี่ทิศนะครับของตัวบล็อกนี้นะครับอ่าบล็อกวางข้างหน้าก็ได้นะครับเห็นไหม สี่ทิศนะครับเออก็คือทุกทิศนะครับของบล็อกนี้นะครับด้านเฉียงไม่เกี่ยวนะครับมันจะยังคงได้รับกระแสไฟรอบทิศอยู่นะทุกคนนะเออก็คือเป็นบล็อกธรรมดานะครับแต่ว่าถ้าวางหลังเซนเซอร์นะครับมันจะยังจ่ายกระแสไฟรอบด้านได้อยู่นะมันก็จะเป็นบล็อกเดียวนะทุกคนนะที่เราสามารถเอามาใช้ในการทำ ซ่อนวงจรประตูได้นะครับเออ โดยการที่ เราเอาตัวเซนเซอร์นะทุกคนนะ วางหันหน้าขึ้นไปนะครับ วางให้มันหันหน้าแบบนี้นะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นตัวเซนเซอร์เนี่ยมันจะสามารถจ่ายกระแสไฟขึ้นไปหาบล็อกนี้ได้นะครับเสร็จแล้วเราก็ลดมันเป็นหนึ่งก็ได้นะครับหรือว่าเราจะให้มันเช็คบล็อกด้วยก็ได้ว่าให้มันเห็นเป็นบล็อกไม้เท่านั้นนะครับเสร็จแล้วนะทุกคนนะการใช้เซ็นเซอร์จะต้องมีแขนกลช่วยนะครับเออเราอาจจะใช้เป็นแขนกลแบบจับดึงกลับนะทุกคนนะจับดึงกลับแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็เราก็เอาบล็อกไม้ที่ตัวเซ็นเซอร์มันตรวจจับได้เนี่ยวางไว้ข้างหน้าแบบนี้นะทุกคนนะทีนี้เราก็สามารถโยงสายไฟนะครับที่เราวางสวิตช์ไว้นะทุกคนนะให้มันเข้ามานะครับ หาตัวของแขนกลนี้ได้มันก็จะจบละ นี่นะพี่ก็จะวางไฟนะครับให้มันโค้งเข้าไปหาแขนกลนะครับเสร็จแล้วเราสามารถซ่อนวงจรตรงนี้ได้นะทุกคนนะแต่ว่ามันก็จะแบบเออต้องกินที่วงจรนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวของ beamer เนี่ย มันวางแนวตั้งไม่ได้นี่แหละถ้ามันวางแนวตั้งได้เมื่อไหร่นะ การวางวงจรในเกมนี้จะง่ายขึ้นแบบเยอะมากนะครับอ่าโอเคนะทุกคนนะเราก็จะสามารถ เปิดปิดประตูได้แล้วเห็นไหมเพียงแค่เราใช้วิธีการดันเข้าไปนะครับ ตัวของเซนเซอร์เนี่ย มันก็จะจ่ายไฟขึ้นมาที่บล็อก อ่าบล็อกไม้ข้างบนนี้ได้นะครับ แบบนี้นะทุกคนนะ เห็นไหมตัวเซนเซอร์นะครับมันจ่ายไฟขึ้นมาที่บล็อกไม้บล็อกนี้นะครับเลยมันเลยทำให้ประตูนั้นเปิดออกมาได้นะครับ เพราะมันจะเป็นแบบระบบไฟระบบเดิมนะทุกคนนะเสร็จแล้วพอเราปิดครับแขนกลก็จะดึงกลับไปใช่ไหมตัวเซนเซอร์ก็จะหยุดทำงานนะครับ ก็จะเปิดปิดประตูได้นะครับ เออ อันนี้ก็เป็นการซ่อนวงจรนะครับสำหรับปิดเปิดประตูแบบวงจรไฟฟ้าแบบใหม่นะทุกคนนะเออเราก็จะต้องเปลืองเซนเซอร์ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องมีแขนกลแบบจับดึงนะครับ แขนกลหนึ่งนะครับ อันนี้คืออย่างน้อยที่สุดแล้วนะ อย่างน้อยที่สุดละ ถ้าใครจะทำ เอ็กซ์ ออร์ Gate ก็ทำซ่อนไว้ข้างใต้ตรงนี้ได้ อันนี้เราก็จะวางเป็นวงจร เอ็กซ์ ออร์ Gate ไว้นะครับ อันนี้เป็นวงจร เอ็กซ์ ออร์ Gate แบบง่ายๆนะครับ เอ่อ ใช้พื้นที่สามคูณห้านะครับ ใช้พื้นที่เล็กๆนะ แต่ว่าอาจจะกินของนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันใช้พื้นที่แคบๆนะครับ แล้วก็เวลา craft ก็ craft แต่ NOT gate มาสามตัวแบบนี้นะครับ เออ แต่ว่ามันจะมาเปลืองตัวนี้ ตัวของ repeater นะครับ มันจะใช้สามตัวเนาะ อืม แล้วก็วางชิดเข้าไปนะครับ กับตัวของบล็อก แขนกลได้เลยนะ แขนกลก็จะไปควบคุมเซ็นเซอร์นะครับ ให้ปิดเปิดประตูได้ใช่ไหม ทีนี้เราก็ วางตัวโค้งนะครับ ให้มันโค้งลงมานะครับ เออ เราก็จะมีสองเส้นแล้วเนาะ เส้นหนึ่งที่เอาโค้งไปด้านนี้นะครับ เออ แล้วก็เอาโค้งไปด้านนี้นะครับ เพื่อมาหาตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะ พี่ก็จะวางย้อนกลับมานะครับ เสร็จแล้วก็เอาตัวนี้วางรับไว้แบบนี้นะครับ ก็ต้องโค้งลงมาแบบนี้เนาะ อ่าเรียบร้อยนะครับ สองสวิตช์นะครับ เออ ก็จะแยกทางกันเข้าซ้ายกับขวานะครับ ของตัว วงจร เอ็กซ์ ออร์ Gate เนาะ แบบนี้นะครับทุกคนครับ เอ่อ ใครดูไม่ทันก็พอดดูนะ พอดดู จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนึงเนี่ยลงมานะครับ แล้วก็มาเลี้ยวอ้อมๆนะครับ แล้วก็มาเข้าตรงตูด เอ็กซ์ ออร์ Gate ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วอีกอันนึงก็อ้อมๆนะครับ แล้วก็มาเข้าตรงตูด เอ็กซ์ ออร์ Gate ด้านนี้นะครับ แล้วก็จะมีวงจร เอ็กซ์ ออร์ Gate แบบนี้นะครับ วางอยู่เนาะ อ่า เสร็จแล้วเราก็ปูพื้นให้เรียบร้อยนะครับ นี่ พี่ก็จะมีแบบวงจรที่ใช้ปิดเปิดประตูได้นะครับ เนี่ยเปิดประตูได้นะครับ ทุกคนครับ เออ เนี่ยเห็นไหมอยู่ข้างนอกก็ปิดได้นะครับ หรือเรามาจากข้างนอกขอเปิดประตูหน่อยนะครับ ประตูก็จะเปิดนะครับ พอเข้ามาข้างในเอาปิดประตูซะ มันก็จะปิดนะครับ ทุกคนครับ เออ ง่ายๆเลยนะ นี่ก็ เป็นวิธีการวางวงจรซ่อนวงจรนะครับสำหรับการใช้ปิดเปิดประตูนะครับ เนี่ยไอประตูเหล็กประตูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าใครอยากจะวางแล้วให้มันดูเนียนๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถซ่อนวงจร เอ็กซ์ ออร์ Gate ไว้ใต้ดินแบบนี้ได้นะ เออ แล้วก็สามารถใช้ ปิดเปิดประตูนะครับ สองทางมาจากข้างนอกกับข้างในแบบนี้ได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ